สวัสดีค่ะ สวัสดี FC คุยเรื่องดาวเข้าเรื่องดวงนะคะ สุขกันเถอะเราเศร้าไปทำไม เปิดมาด้วยเพลงนี้นะคะ วันนี้เราจะมาให้ เคล็ดลับในการสวมใส่อัญมณีเพื่อเพิ่มพลังให้กับแต่ละราศี คลิปนี้จะเป็น ของ ชาวราศีกุมค่ะ ชาวราศีกุม สัญลักษณ์คือเป็นคนเทน้ำนะคะ คนราศีนี้จะเป็นคนธาตุลม เป็นลมที่สงบนิ่ง หรือเป็นลมพัดเอื่อยๆ เย็นชื่นใจ นะคุณจะเป็นคนยึดมั่นในความรู้สึกของตัวเอง ชอบศิลปะ ความลึกลับ หรือความแปลกใหม่ อะไรที่แปลกๆไม่เหมือนใครคุณจะชอบมาก แต่จุดอ่อนของคุณก็คืออยู่ตรงที่คุณขี้เบื่อ ดังนั้น เครื่องประดับประจำกายไม่ควรใส่ ของที่มีราคาแพงมากนัก อีกอย่างหนึ่งชาวราศีกุมเนี่ย มักจะชอบซื้อของตามที่เพื่อนฝูงแนะนำ หรือเพื่อนฝูงนิยมชมชอบ จะเรียกว่าไงว่ากันเพื่อนบอกดีเราก็ดีไปด้วย อันนี้คือเป็นลักษณะการ ซื้อของ เครื่องประดับของชาวราศีกุมนะคะ นะ แนะนำให้ชาวราศีกุมใช้พลอยราศีกุมรอเรือราศีกุมค่ะ <laughs> ใช้พลอยสีม่วง สีดอกตะแบก นั่นคืออะไร นั่นคืออเมทิส อเมทิสเป็นพลอยเนื้ออ่อนนะคะ อเมทิสเนี่ยจะช่วยได้หลายเรื่องเลยนะ ทำใส่กับเรือนทองคำนะคะ สีม่วงทองจะเป็นเขาเรียกอะไร จะเป็นพลังเสริมพลังให้กับ ชาวราศีกุมให้มีเสน่ห์ในเรื่องความรัก ราศีกุมคนไหนที่อยากที่จะเพิ่มเสน่ห์ในเรื่องความรักของเราก็ติดอัญมณี สีม่วงที่ชื่ออเมทิสเนี้ยไว้ตลอดเวลา หรือบางครั้ง ชาวราศีกุมก็อาจจะใช้โกเมนก็ได้นะคะ โกเมนเนี่ย แต่ต้องใช้โกเมนที่เป็นสีอ่อนๆ ไม่ควรใช้สีดำเข้มนะคะ ไม่ออกแดงดำไม่ออกดำนะคะ คุณชาวราศีกุมเนี่ยคุณเป็นคนที่มีดาวราหูเป็นเจ้าเรือน ดังนั้นเนี่ย ตัวโกเมนและตัวอเมทิสเนี่ยจะช่วยลดพลังด้านร้ายของดาวราหูให้ลดลง เป็นราหูสายบุญ เป็นราหูที่มีเสน่ห์ เป็นราหูที่มีความสุขุม เป็นราหูสายขาว เป็นราหูสายน้ำ แล้วจะทำให้คุณประสบความสำเร็จ ในเรื่อง ความคิดในการวางแผน เพราะว่าชาวราศีกุมเนี่ยเป็นคนที่แยบยลอยู่แล้ว แต่ถ้าคุณใจร้อนเนี่ยบางครั้งก็ทำให้พังเหมือนกัน นะคะ วันนี้ขอให้ชาวราศีกุมภ์นำอัญมณี เพิ่มพลังเพิ่มเสน่ห์ไปใช้ในปี 65 นะคะ และก็ขอให้ชาวราศีกุมภ์สู้ต่อไป เพราะราศีกุมภ์เป็นราศีที่โชคดีที่สุดในเรื่องการเงินในปี 65 Happy New Year สวัสดีปีใหม่ค่ะ